พี่ทิวกรครับในกรณีของกฎหมายหมิ่นศาสนาเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์บ้างเลยฮะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าในประเทศไทยเนี่ย ในกรณีเดียวกันเกิดมันมีผับบาร์แล้วมาตั้งโปรโมชั่นว่าใครชื่อพระพุทธเจ้า ใครชื่อสิทธัตถะอย่างเงี้ยก็จะได้ โปรโมชั่นคือเหล้าเป็นกรณีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างนี้ในความรู้สึกของเราถ้าเป็นคนพุทธมันควรจะมีบทลงโทษบ้างไหมเหมือนกันไหมอันนี้คือเป็นความเห็นนะคำถามนะ
มันก็มีอยู่แล้วครับในมาตรา206เรื่องการเหยียดหยามศาสนานะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น ไอ้การเหยียดหยามศาสนาเนี่ยก็เป็นส่วนๆไปส่วน เขาทำกับเราไม่ว่าเรื่องการทุบพระพุทธรูปหรือว่าเผาวัดเผาวาอะไรของเราเราก็ไม่เคยไปฟ้องร้องเขา แต่พอของเขา เขาเริ่มจะใช้กฎหมายมาบังคับ แบบนี้โดยมี นัยยะ ที่ว่าเขาออกมาโดยเขาฝ่ายเดียวไม่ได้ถามคนทั้งประเทศว่าจะยินยอมพร้อมใจที่ว่าจะสนับสนุนกฎหมายเขาหรือไม่ อยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่รัฐบาลชุดใหม่แล้วครับ ที่จะเห็นความสำคัญในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ ครับแค่นี้ครับ
ครับครับเข้าใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ทิวกรครับ คือ ขอบคุณครับแต่ว่าในความเห็นของพี่ทิวกรคือก่อนจะออกกฎหมายมาอย่างนี้อย่างไรเนี่ยควรที่จะทำประชาวิจารณ์ให้ความรู้ภาคประชาชนก่อน ใช่ไหมฮะว่าถ้าจะออกแบบไหน แล้วเป็นคุณมากกว่าโทษหรือโทษมากกว่าคุณกับคนทุกศาสนา ใช่ไหมครับคือให้ทราบ
ถูก
ให้เห็นก่อนว่ามันเหมาะกับใช้ในเมืองไทยด้วยไหม ใช่ไหมฮะแล้วก็ในความเห็นของ
ต้องครับถูกต้อง
ปลัดภักดีก็ยิ่งดีก็อีกครับบอกว่า มันไม่ใช่ว่าอย่างเช่น พอดีไปพูดต่อไปผู้ว่าคนอื่น กับไปขับรถชนคนตาย นะหรือไปฆ่าคนลงโทษเหมือนกันอย่างเงี้ย หนักเบามันไม่เท่ามันก็คือกลายเป็นเท่ากันหมดเลยไม่ว่าทำเรื่องใหญ่เรื่องเล็กอันนี้ก็ไม่เหมาะใช่ไหมงั้นในแง่ข้อกฎหมายเนี่ย มันต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างที่การจะเป็นบทลงโทษหรือจำคุก นะฮะอันนี้ก็ในความเห็นของพี่ปลัดภักดีนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ดีครับดีวันนี้ถือว่าเป็นเสวนาที่ดีครับมีความรู้ต่างๆเราก็ไม่ได้ว่าจะเข้าข้าง ไม่มีประโยชน์เลยกฎหมายหมิ่นศาสนาไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์เลยก็มีไว้แต่ว่าระดับไหนที่เหมาะสม แล้วควรจะ ใช้อย่างไร นะครับที่ทำให้สังคมไทยอยู่ด้วยกันได้